ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะปรบมือต้อนรับคุณสนธิลิ้มทองกุลค่ะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าแต่งตัวไม่เป็น พี่น้องครับจริงๆแล้ว วันนี้ต้องพัก เพราะว่าหมอบอกว่าให้ขึ้นเวทีวันหนึ่งพักวันหนึ่งเพราะขา แต่ว่ามันพักไม่ได้เพราะว่ามันขาดคนร้องนำเพลงปลุกใจเราสู้ ก็เลยจะมาเพื่อที่จะมาร้องนำเพลงเราสู้แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วใช่ไหมฮะ ก็ทักทายกันสักนิดนิดหนึ่งเอา เอาเลย พันธมิตรกรุงเทพ เดี๋ยวจะหาว่าลืม ตรังบ้านนานครนายกปราณบุรีอุบล เฟซบุ๊กพันธมิตรสระแก้วนนทบุรี กระบี่ พันธมิตรนครคลองจันดีบางคอแหลมภูเขียว พันธมิตรแก่งคอยสระบุรีกาญน่านเบตงโอเค พันธมิตรวิเศษชัยชาญลำปางห้วยยอดสู้โว้ย พิจิตร ศรีสำโรงสุโขทัยพะเยา สมุทรสาครอ่างทอง พันธมิตรเชียงดาวเชียงใหม่ ฉะเชิงเทราสมุย พันธมิตรอยุธยาพันธมิตรเชียงใหม่สันทรายอ้าวมาแล้วเชียงใหม่เมื่อวานเพิ่งถามถึง ศรีสะเกษประจินเสนาอยุธยาอุตรดิตถ์ ลูกมอนรักชาติพันธมิตร ปทุมโพธารามประจวบคีรีขันธ์สุไหงโกลกอ่างทอง เพชรบูรณ์ลูกพ่อขุนผาเมืองพันธมิตรสัตหีบสิงห์บุรี พันธมิตรบ้านอำเภอสัตหีบประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยจากคลองจันดี พันธมิตรราลีพันธมิตรราลีเห็นแล้ว พี่น้องครับ กรุงเทพประกาศไปแล้ว ประกาศตั้งแต่แรกเลยโบโท นึกว่าเราจะมีลูกเล่นรอสุดท้ายเราเล่นก่อนเลยแล้วก็ลืมใช่ไหมใช่ พันธมิตรวิเศษชัยชาญอ้าว พี่น้องครับครบถ้วนแล้วมั้งย่าโมโคราช อ้าวพี่น้อง ผมเคยสงสัยพนัสนิคมพนัสนิคมพนัสชลบุรี พี่น้องผมเคยสงสัยว่าทำไมอภิสิทธิ์ต้องมีสองสัญชาติ วันนี้ชัดเจนละ ผมอยากจะบอกว่าคุณอภิสิทธิ์อย่าเพิ่งไปคืนสัญชาติอังกฤษ เพราะว่าคุณต้องได้ไปอยู่แน่นอน คนก็บอกว่าเสียดินแดนคือการขายชาติใช่ไหม ถ้ายกภาษีให้ฝรั่งก็คือการโกงชาติใช่ไหม แม้ทำไมมันสมน้ำสมเนื้อสองเด้งทั้งขายชาติทั้งโกงชาติ พี่น้อง เมื่อตอนเย็นเนี่ย คุณคุณเติมศักดิ์จารุปราณได้พูดถึงเรื่องการปิดซอย สุขุมวิทซอยสามสิบเก้าซึ่งอยู่ตรงกันข้ามเอ็มโพเรียม เขาปิดยาวลงไปเลยจนกระทั่งถึงทางออกเพชรบุรี แล้วจากนั้นก็ปิดจากซอยสวัสดี เพราะบ้านเขาอยู่ระหว่างซอยสวัสดีกับสามสิบเก้า ซอยสวัสดีปิดทางลัดที่วิ่งข้างในเนี่ยไปจนถึงซอยประสานมิตรซอยที่ยี่สิบสาม ข้างในนั้นมีโรงเรียนอนุบาล มีร้านค้าร้านอาหารคนซึ่งทำมาหากิน คนซึ่งจะต้องกู้เงินกู้ทองมาเปิดร้านเล็กๆมีสองคนผัวเมียไปซื้อทาวน์เฮาส์ก็เปิดทาวน์เฮาส์เป็นร้านอาหาร เขาไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับเขาเจ๊งชิบหายเลย คนถ้าเป็นนายกแล้วจะไปกลัวอะไรใช่ไหมใช่พี่น้อง ไปไหนมาไหนทุกวันนี้มีรถขบวนตามเกือบยี่สิบคันพี่น้อง เหมือนกองทัพเลย พี่น้องต้องเข้าใจอย่าง ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศลิเบีย ลำพังคุณรับไม่ได้กับคนที่ถือว่าขายชาติหรือว่าดีแต่พูด ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็อย่าดีแต่พูดก็ทำสิ ถ้าคุณรับไม่ได้ก็อย่าขายชาติสิ เรื่องมันเล็กน้อยธรรมดาที่สุดเลยใช่ไม่ใช่พี่น้อง แค่นี้ยังคิดไม่ออก พี่น้องครับผมจะขออนุญาตขยายความจากคำพูดของคุณประพันธ์คูณมีหน่อยเรื่องบริษัทฟิลิปมอริส เอาสั้นๆง่ายๆ บริษัทฟิลิปมอริสมันไปอ้างกติกาของ World Trade Organization นั่นก็คือองค์กรการค้าโลก องค์กรการค้าโลกตัวนี้ กติกามันบอกว่าเมื่อเป็นสมาชิกแล้วต้องไม่มีการกีดกันการค้านั่นคือกติกา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราห้ามไม่ให้บริษัทฟิลิปมอริสมันส่งบุหรี่เข้าในเมืองไทยเนี่ยเราผิด ถูกไม่ถูก แต่เมื่อบุหรี่มันเข้ามาในประเทศเราแล้วเนี่ย เราได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้วในกติกาขององค์การค้าของโลก เมื่อมันเข้ามาทันทีที่บุหรี่มันก้าวเข้าพรมแดนไทยแล้วมันต้องเคารพกติกาและกฎหมายไทยทันที ถูกไม่ถูกพี่น้อง สรุปง่ายๆ มันเข้ามาเพื่อที่จะไม่ให้เสียภาษีหรือเสียภาษีน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยตั้งราคาบุหรี่ในราคาที่ต่ำที่สุดต่ำกว่าความเป็นจริงเพราะว่าเป็นบุหรี่ของมัน มันจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้มันจะตั้งสามบาทก็ได้มันจะตั้งห้าบาทก็ได้ พอมันตั้งเจ็ดบาท มันก็ต้องคำนวณภาษีจากฐานเจ็ดบาท นี่กรณีที่มันเป็นคนเดียวที่สั่งบุหรี่เข้า แต่เผอิญมีเจ้าอื่นเขาสั่งบุหรี่เข้าเหมือนกัน แต่เขาต้องสั่งเข้าบนฐานต้นทุนที่ยี่สิบกว่าบาท คำถามก็เลยมีอยู่ว่า ทำไมคนอื่นเขาสั่งบุหรี่เหมือนมึง แต่เขาตั้งฐานที่ต้นทุนยี่สิบกว่าบาทแต่มึงทำไมตั้งแค่เจ็ดบาท เมื่อเป็นเช่นนี้ สัมปสามิตเขาก็ทำหน้าที่ประเมินภาษีว่าสรุปแล้วตั้งแต่มึงเข้ามาปีนั้นจนถึงปีนี้มึงค้างภาษีให้กับรัฐบาลไทยเป็นจำนวนเท่าไหร่เบ็ดเสร็จก็ออกมา หกหมื่น กว่าล้าน ถูกไม่ถูกพี่น้อง เมื่อเมื่อเป็น หกหมื่น กว่าล้านเสร็จเรียบร้อยแล้วฟิลิปมอริสมีหน้าที่จะต้องเสียภาษี ถ้าไม่เสียภาษีก็ต้องขึ้นศาลใช่ไหมใช่ หรือว่า อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีปัญหาอะไรเวลาศาลเขมรมันจับคนของเราขึ้นศาล มึงไม่พูดสักคำเลยเนี่ย แต่พอทีฝรั่งจะขึ้นศาลไทย ทะลึ่งกลัวฝรั่งจะโกรธ ไม่ให้ฝรั่งขึ้นศาลไทย บอกว่าสั่งไม่ฟ้อง แสดงว่าอภิสิทธิ์นี่เห่อฝรั่งใช่ไหมใช่ ทีฝรั่งเห็นฝรั่งเป็นพ่อเป็นแม่ ทีคนไทย เหยียบบนแผ่นดินไทย เสือกไม่เข้าไปดูแลเขาใช่ไม่ใช่พี่น้อง นี่เห็นหรือยังพี่น้องอธิบายชัดเจนไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมนึงบอกว่าอย่าเพิ่งคืนสัญชาติอังกฤษ ไปอยู่อังกฤษเลย อยู่ทำไมเมืองไทย แล้วไอ้บ้านที่อยู่ตรงสุขุมวิทน่ะ ไปทำความเดือดร้อนให้ประชาชนทำความเดือดร้อนให้ลูกเล็กเด็กแดงทำความเดือดร้อนให้คนทำมาหากินทำไม ไม่ต้องกลัวไม่มีที่อยู่โน่นน่ะสุสานยานาวาไปเลย คนถ้ารู้จักรักประเทศรักประชาชน ลำพังเนี่ย ไปไหนมาไหนมีรถตามตั้งสิบกว่าคัน ยังไม่พอ มันน่าจะพอแล้วไปปิดซอยเขาทำไม ไปปิดซอยเขาทำไม แล้วยังทะลึ่งไปตั้งส้วมอยู่แถวแถวซอยนั้นอีก เพื่อให้ตำรวจเข้าห้องน้ำ ไอ้เทศกิจทำไมไม่ไปรื้อล่ะส้วมตรงนั้นนะฮะ อ่ะเห็นหรือยัง คุณมารื้อทำไมส้วมประชาชนที่เขาสู้เพื่อแผ่นดินสู้เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง ไอ้ส้วมตรงนั้นนะไปรื้อสิทำไมไม่รื้อล่ะ แล้ว แล้วจะเอารปภทั้งตำรวจทหารไปดูแลตัวเอง ใจจืดใจดำไม่ยอมให้เขาใช้ส้วมในบ้านตัวเองอ่า ถ้าแน่จริงก็สร้างส้วมในบ้านสิใช่ไม่ใช่ หรือไม่ก็เอาส้วมไปตั้งในบ้านให้ตำรวจทหารเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็เข้าไปขี้ไปเยี่ยวในบ้านเขา หรือว่าขี้บ้านของอภิสิทธิ์มันหอม ขี้ประชาชนทหารตำรวจเนี่ยมันเหม็น ถ้าฉะนั้นแล้วแม่ยกประชาธิปัตย์เอ้ย อภิสิทธิ์ขี้หอม ถ้ารักมากก็ดมขี้อภิสิทธิ์ไปสิ มันมามันมามาสั้นๆเนี่ย ไม่มาไม่ได้ใช่ไหม พี่น้องครับ วันนี้มานี่จงใจเลยนะแต่งตัวให้หล่อ ไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้พูดเล่นเรื่องจริง ธรรมดานี่เสื้อสีขาวตัวเดียว เท่านั้นเองจบไม่มีอะไรมากกว่านั้นเสื้อ เอ เอส ที วี แต่อย่างหนึ่งก็ยังเหมือนเดิม ไม่บอกคนที่เคยดูจะรู้เองว่ามันเป็นยังไง รู้หรือเปล่า อะไรไหนบอกนี่ ไม่ใส่กางเกงใน เอาเพลงเราสู้ขึ้นได้แล้วเร็วอายเขา บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว สู้ไม่สู้ พี่น้องครับเราปรบมือกันดังๆให้วีระกับราตรีหน่อยให้กำลังใจเขาครับพี่น้อง แล้วโห่ไล่สัตว์นรกนักการเมืองทั้งหลายโอ้ โอ้